และที่จังหวัดกระบี่ก็มีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบความพร้อมในการทำงานของหอเตือนภัยนะคะ เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนและก็นักท่องเที่ยวค่ะ นายอนุวัฒน์หมวดพริ้งรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่พร้อมด้วยนายธีรศักดิ์ทองมาศหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกระบี่หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องค่ะได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบความพร้อมการทำงานของหอเตือนภัยบริเวณหอเตือนภัยบ้านแหลมโพค่ะอยู่ในตำบลสายไทยอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่เพื่อที่จะตรวจสอบแล้วก็เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะโดยศูนย์เตือนภัยดังกล่าวค่ะได้มีการทดสอบด้วยการส่งสัญญาณเสียงเพลงชาติค่ะในเวลา แปดนาฬิกาทุกเช้าซึ่งปรากฏว่าได้ยินการกระจายเสียงเพลงชาติค่ะตามปกติเลยหากว่าเกิดภัยพิบัติขึ้นในอนาคตก็จะสามารถที่จะกระจายเสียงได้อย่างชัดเจนเช่นกันทั้งนี้ค่ะศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติก็จะมีการทดสอบระบบการทำงานของหอเตือนภัยทั่วประเทศในทุกๆวันพุธนะคะหากพี่น้องประชาชนไม่ได้ยินเสียงการทดสอบในห้วงเวลาดังกล่าวสามารถแจ้งได้ที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกระบี่ค่ะ
ภายหลังจากการตรวจสอบหอเตือนภัยสึนามิเรียบร้อยแล้วครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ก็ได้เดินทางไปยังสุสานหอยแหลมโพซึ่งเป็นจุดอพยพในกรณีการเกิดเหตุสึนามิขึ้นซึ่งสูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง สิบสอง เมตรเพื่อที่จะให้มั่นใจนะครับว่าเป็นจุดที่ปลอดภัยในการอพยพนะครับหากว่าเกิดสึนามิขึ้นและหลังจากนี้นะครับก็จะมีการฝึกซ้อมในการเตรียมรับมือภัยพิบัติทั้งบนโต๊ะและก็ในพื้นที่จริงครับทั้งนี้ในส่วนของจังหวัดกระบี่เองนะครับมีหอเตือนภัยพิบัติสึนามิของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยติดตั้งอยู่ตามแนวชายหาดและก็เกาะต่างๆจำนวน สามสิบสอง หอเตือนภัยครับซึ่งอยู่ที่อำเภออ่าวลึกจำนวน สอง หอเตือนภัยอำเภอเมืองกระบี่ครับจำนวน สิบสี่ หอเตือนภัยครับอำเภอเหนือคลอง หก หอเตือนภัยอำเภอคลองท่อมครับ สอง หอเตือนภัยครับและอำเภอเกาะลันตาครับอยู่ที่ แปด หอเตือนภัยครับนอกจากนี้นะครับยังมีหอเตือนภัยขนาดเล็กจำนวน สาม หอด้วยกันนะครับที่เมื่อศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้มีการรับข้อมูลนะครับว่าเกิดสึนามิก็จะส่งสัญญาณเตือนภัยไปยังหอเตือนภัยที่ติดตั้งในพื้นที่เสี่ยงภัย หก จังหวัดชายฝั่งทะเลอันดามันเพื่อให้ประชาชนนะครับได้มีการอพยพไปยังพื้นที่ปลอดภัยด้วยครับ